เอาละค่ะวันนี้เนี่ยนะคะพี่ปิ่นก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการแต่งลุคแบบนี้นะคะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจาก พิมรี่พายนะคะ คลิปนี้นะคะคลิปโชว์กินส้มตำไก่ย่างนะคะโหยเห็นตาเขียวแบบ จิกมากนะคะ ก็เลยแบบว่าลองเอามาแต่งดูนะคะ แล้วก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันจ้า นะคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับแรงบันดาลใจในการแต่งตานะคะ ต้องใช้คำว่าแต่งตานะคะ มาจากพิมรี่พายนะคะลุคนี้อุ้ยเนี่ยค่ะ สีเขียวแบบแล้วแล้วก็สวยอะ่ะเออเดี๋ยวจะแต่งตามนี้กันนะคะ ก็ไม่พูดมากทำเพลงนะคะ ก็เราไปแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่ง palette ตาที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของนี่ค่ะ Huda Beauty นะคะ Emerald Obsession นี่สีก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดินสอเขียนขอบตาสีดำนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ทุกคนมีนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ปิ่นจะใช้ One Size หาซื้อได้ที่ Sephora แล้วก็อายแชโดว์สีดำ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันค่ะ แอบแอบหนีไปลองมาข้างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูกันจ้ะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือใช้ดินสอเขียนขอบตานะคะ ที่เป็นแบบออกแนวเป็นเนื้อเจลเจลแบบว่าลื่นๆ เขียนง่ายแล้วสีแน่นๆมาก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะพี่ปิ่นจะใช้เป็นของ One Size นะคะ ก็หาได้ที่ Sephora นะคะ เอาล่ะ เราก็มาเขียนให้แบบตาเฉียวๆกันอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ โดยเริ่มจากการวิงห่างจ้า ความยากก็คือต้องเขียนให้เท่ากันนะ <laughs> ความสูงตา เออ เท่ากันแหละ เท่ากันไหม เท่า อืม ให้มาถึงสักประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเขียนตรงหัวตาขึ้นไปค่ะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดแบนๆประมาณนี้นะคะ เนี่ยคอยแบบเกลี่ย ในช่วงที่ ตัวดินสอเนื้อดินสอเขายังไม่แห้งดี ที่เหลือตรงหางเนี่ยถมดำเลยจ้ะ งานเผาดินสอมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ เนี่ยสีดำ ในการแบบว่าถมต่อ ไม่ใช่ถมดีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแรงเงาเข้ามาหน่อยนึงนะคะ ก็ว่าเป็นโครงขึ้นไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เออ แปรงแบบแบนๆเนี่ยนะคะ ในการแบบว่าตัดขอบให้คมนิดนึงนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าใช้แปรงหัวโตเกินไปมันจะเลยขอบไปเรื่อยๆ แล้วเส้นที่ได้อะตาของเรามันก็จะไม่คม อือฮึ ประมาณหนึ่งนะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะมาลงสีเขียวนะคะ เราก็จะลงคอนซีลเลอร์กันตรงบริเวณเปลือกตาตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้สีเขียวเนี่ยค่ะ มันเข้มแล้วก็ชัดแล้วก็ติดทนมากขึ้นค่ะ ไปไป เสร็จปุ๊บใช้แปรงเกลี่ยๆนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันค่ะ เดี๋ยวจะใช้สีเขียวเข้มประมาณนี้นะคะ ในการลงแบบรอบนอก เวลาเราลงเนี่ยค่ะ เราก็จะลงเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่ชั้นไปเรื่อยๆ อ่า นี่สีเขียวเข้มนี้เราจะลงแถวๆบริเวณรอบนอกก่อนนะคะ หัวตานิดนึง ก็ไล่ไป เกลี่ยให้กลืนกับสีดำตะกี้นี้นะคะ ประมาณนี้พอเว้นตรงกลางไว้ อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เราจะมาใช้สีเขียวตรงนี้กันค่ะ ที่มันสว่างขึ้นมานะคะ ทาไปเลยจ้ะตรงกลางตา แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันกับสีเขียวเข้มเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เบลนให้เข้ากัน สีเขียวออกทองทองตรงนี้นะคะ ลงตรงบริเวณเนี้ยค่ะ ขอบตรงหัวตาเอ่ย แล้วก็ขอบด้านบนตรงนี้ แน่ ลงหัวตาเยอะๆหน่อย แล้วก็ขอบบนตรงนี้นะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว เพิ่มกิมมิคนิดนึงนะคะ แน่ เห็นวิงวิงข้างนี้ไหมคะ เออ นั่นแหละ เราก็จะมาใช้แบบเนี่ยค่ะ glitter เม็ดใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ ออกแนวสีเขียวๆเหลืองๆทองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้แปรงที่แบบว่าหัวเล็กๆเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อแน่นนิด แต่ว่าแปรงแน่นนิดนึงนะคะ ในการแบบว่าแปะ glitter ลงไป แค่เอาเขาไปวางเฉยๆอะค่ะ เพราะว่าเขามีหน้าที่แค่นี้แหละ เออไอประมาณนี้ อุ้ย เพราะว่าเราไม่อยากป้าย เพราะเรากลัวว่าป้ายไปแล้วเนี่ย สีมันจะหลุดอะไรทำนองนี้นะคะ อันเนี้ยก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ที่เหลือเราจะไปแต่งส่วนที่เหลือกันนะคะ ขอบที่ เหตุผลที่ยังไม่ คือแต่งตาก่อนเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าเห็นไหม มันจะมีการ fall out แล้วมันสีเขียวไง พี่หมิ่นก็เป็นห่วงกลัวว่ามันจะลบยากถ้าเราลงไอตัวรองพื้นไปก่อนแล้ว พังเกิดพังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยตายละ แก้ยากด้วยเพราะเป็นสีที่ มันแก้ยากอะเวลาถ้ามันแบบเลอะลงมาข้างใต้อะต่อให้เบกกิ้งใต้ตาก็ตามแต่ เอาละที่เหลือเดี๋ยวเราก็ไปแต่งต่อกันค่ะ อืมเอาละทีนี้เนี่ยนะคะมาที่งานคิ้วกันนะคะ เนื่องจากว่าหางตาเนี่ยเราวิ่งมาไกลจนถึงขมับขนาดนี้แล้วนะคะ เราจะเขียนให้แบบว่าความยาวเท่ากับคิ้วจริงเราอะมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะต้องแบบว่ามีการแบบ เออให้มันยกสูงขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะต้องตัดหางคิ้วออกนิดนึงค่ะ เขียวเส้นเขียว <laughs> เขียวเส้นคิ้ว เขียนเส้นคิ้วเพิ่ม โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาเติมบริเวณใต้ตากันนิดหนึ่งนะคะ โดยใช้สี เขียวมะกอก อยากให้หัวตาทองทองนิดนึงนะคะ ก็ใช้สี นี้นะคะ สีเดิม ทาตรงหัวตาอีกนิดหนึ่งแน่ เป็นลูกเล่นกิมมิก นาคีนาคาอย่างงี้ เออ อ๋อ เมื่อกี้กล้องแบตหมดลืมบอกไปนะคะว่าใช้ลิปสติกสองสีนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของ Maybelline นะคะ สี เจ็ดสิบ ส่วนอันนี้เป็นของ Huda Beauty นะคะ สี Joyride ผสมกันค่ะ โดยทาอันนี้ก่อน แล้วค่อยทาอันนี้ มาปัดไฮไลท์กันนะคะ ให้ปากมันดู ตุยตุย ฉีดฟิลเลอร์ ปากตุย <laughs> ที่สุด <laughs> โอเค แล้วก็ เดี๋ยวทำผมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาจ้ะ แฟมกลับมาแล้วนะคะกับ Finish Look ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก พี่พิมรี่พาย อุ้ยจะเรียกเขาพี่ก็แบบกระดากปาก คือเขาก็เป็นน้องเราอยู่หลายปีนะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพิมรี่พายนะคะ ตาเขียว โอ้โหเหนียวซับกันไปนะคะ ก็ หุยลุคนี้แบบ แรงมากจริงๆนะคะ แต่คือก็สวยมากจริงๆเดี๋ยวรอแบบว่าช่วงโควิดซานะคะ แบบหืมตานี้เนี่ยแหละ จะแบบว่าแต่งไป งานอะไรต่างๆ คือแบบว่าฮอตอย่างกับไฟเออร์นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ พี่ปิ่นก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่มาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ